สวัสดีค่ะท่านผู้ลงทุนทุกท่าน บลจ.ทาลิส ขอนำเสนอ กองทุนเปิด ทาลิส Mid Small Cap หุ้นทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ เราจะพาทุกท่านคว้าโอกาสการลงทุนในหุ้นไทย ต้อนรับการเปิดประเทศ พร้อมวางแผนการลงทุนระยะยาวเพื่อวัยเกษียณค่ะ ปี 2022 คาดว่าจะเป็นปีที่ดีของการลงทุนในตลาดหุ้นเนื่องจากเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัว สภาพคล่องในระบบการเงินยังมีอยู่สูง และดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับต่ำ ยังมีโอกาสที่เงินลงทุนของนักลงทุนไหลเข้าตลาดหุ้นมากขึ้น ผลประกอบการของบริษัทในตลาดมีแนวโน้มฟื้นตัว และอาจจะดีกว่าที่คาดค่ะ เศรษฐกิจไทยในปี 2021 ยังถูกกดดันจากการระบาดของโควิด -19 รอบใหม่ทำให้ฟื้นตัวได้น้อย อย่างไรก็ตาม เศรษฐกิจยังมีแนวโน้มฟื้นตัวจากภาคการส่งออก และน่าจะฟื้นตัวดียิ่งขึ้นในปี 2022 จากฐานที่ต่ำ และกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คึกคักขึ้น หลังจากปัญหาโควิด -19 คลี่คลายลง อัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับต่ำมาก และมีแนวโน้มจะอยู่ในระดับต่ำอีกนาน ซึ่งเป็นตัวผลักดันให้ valuation ของหุ้นสูงขึ้น และนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้จะเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นค่ะ ความเคลื่อนไหวของ Set Index ค่อนข้างมีทิศทางเดียวกับแรงซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติ หากทิศทางซื้อขายชัดเจนและต่อเนื่อง และหากมีเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติไหลเข้ามามาก ตลาดหุ้นจะให้ผลตอบแทนการลงทุนที่ดี ในขณะที่เงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติ ได้ขายหุ้นไทยออกไปมากแล้วในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาค่ะแนวโน้มผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนกำลังฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด -19 โดยบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็ก มีแนวโน้มจะเติบโตดีกว่าบริษัทขนาดใหญ่ค่ะ อัตราดอกเบี้ยที่ลดลงเป็นปัจจัยที่ทำให้ valuation ของตลาดเพิ่มสูงขึ้น และในปีที่ EPS growth ของตลาดมากกว่า 10% ตลาดหุ้นมักจะให้ผลตอบแทนการลงทุนเป็นบวก เราคาดว่าหลังการประกาศงบไตรมาสที่ 3 นี้ Set Index จะมีแนวโน้มแกว่งตัวขึ้นตามความคาดหวังการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังโควิด -19 โดยในปี 2022 คาดว่า Set Index จะแกว่งตัวในช่วง 1,563 ถึง 1,907 จุด หรือ PE 17 ถึง 20.74 เท่าค่ะ การประเมินระดับ Set Index ด้วยวิธี Earning Yield Gap คาดว่า Set Index จะแกว่งตัวอยู่ในช่วง 1,567 ถึง 1,904 จุดค่ะ
ครับก็คือจริงๆบจ.ทาลิสเนี่ยตั้งขึ้นมาจากผู้ก่อตั้งจริงๆก็4ท่าน4ท่านนี้ก็คือเป็นคนที่อยู่ในวงการบริหารจัดการลงทุนเนี่ยมานานนะครับก็จะมีเริ่มต้นก็มีคุณโชติกา มีผมฉัตรพีมีคุณประภาสแล้วก็มีคุณนฤดีซึ่งจริงๆแล้ว4คนเนี่ยก็คืออยู่ในวงการบลจ.มาตลอดนะครับแล้วเราจริงๆแล้ว4คนนี้ก็ถือว่าเรารักในอาชีพที่เราทำแล้วก็อยากจะทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าเรานะครับก็เลยมาริเริ่มตั้งบลจ.นี้กัน
จากการรวมตัวกันของนักการเงินชั้นนำระดับประเทศ สู่ทีมบริหารที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการเงินการลงทุน บริษัทยังมีกระบวนการบริหารการลงทุนที่เข้มข้น กระบวนการคัดเลือกหลักทรัพย์ที่ครอบคลุม และเข้าถึงแหล่งการประกอบธุรกิจโดยการลงพื้นที่จริง
อันนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของผู้จัดการกองทุนและตัวผมเองที่จะต้องเข้าไปเยี่ยมชมกิจการเข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างในแง่ของธุรกิจที่เขาอยู่นะครับการแข่งขันเป็นอย่างไรซึ่งเราก็เอาข้อมูลพวกนี้แหละครับคุณเพชรมาประเมินมาตกผลึกมาย่อยนะครับแล้วก็เอามาจัดทำเป็นตัวเลขทางด้านการเงินนะครับวิเคราะห์ต่างๆว่าธุรกิจเหล่านี้เนี่ยในอนาคตระยะสั้นกลางยาวนะครับ ยังสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่
นอกจากทีมผู้บริหารที่เชี่ยวชาญด้านการเงินการลงทุน และกระบวนการทำงานของผู้จัดการกองทุนที่เจาะลึกเข้มข้นแล้ว บลจ.ทาลิส ยังมีกองทุนที่สร้างผลการดำเนินงานที่โดดเด่นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ คือกองทุนเปิด ทาลิส Mid Small Cap หุ้นทุน เป็นกองทุนที่มีนโยบายการลงทุนในหุ้นกลุ่ม Mid Small Cap ค่ะ กองทุนนี้ได้รับการจัดอันดับ 5 ดาว จากผลการดำเนินงาน 3 ปีโดย Morningstar ข้อมูลณวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ผลการดำเนินงานในอดีต ผลการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต บริษัทขนาดกลางและเล็กหลายแห่ง มีการปรับตัวในช่วงโควิด -19 ได้ดีและรวดเร็วกว่าบริษัทขนาดใหญ่ ทำให้มีการฟื้นตัวของผลประกอบการที่ดีกว่า มีโอกาสสร้างผลตอบแทนการลงทุนที่สูงกว่า บริษัทที่มีการบริหารจัดการที่ดี มีโอกาสเพิ่มส่วนแบ่งตลาดจากคู่แข่ง โดยเฉพาะในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ทำให้มีโอกาสเติบโตได้มากกว่าอุตสาหกรรมโดยเฉลี่ยบริษัทที่มีฐานะการเงินดี และมีการบริหารจัดการที่ดี มีโอกาสเติบโตจากการควบรวมและเข้าซื้อกิจการ ซึ่งรายได้จากส่วนนี้จะช่วยเพิ่มการเติบโตให้แก่บริษัทได้มากกว่าบริษัทขนาดใหญ่ที่มีฐานธุรกิจเดิมที่ใหญ่มากอยู่แล้วค่ะ ผู้จัดการกองทุนใช้กลยุทธ์สร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว มีการติดตามวิเคราะห์หุ้นเชิงลึก และเน้นลงทุนในหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็ก ที่มีผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ในการบริหารกิจการที่ดี และมีแนวโน้มผลประกอบการเติบโต กองทุนมีการกระจายการลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรมเพื่อลดความผันผวน กองทุนขนาดเล็ก มีความยืดหยุ่นและคล่องตัว ส่งผลให้มีการบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี รวมทั้งสามารถเลือกหุ้นขนาดกลางและเล็กที่ให้ผลตอบแทนที่ดีได้ เน้นการลงทุนด้วยวิธี Stock Selection โดยเลือกลงทุนในหุ้นขนาดกลางและเล็กคือหุ้นนอก Set 50 ค่ะ กองทุนมีนโยบายลงทุนในตราสารทุนของบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็ก ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และหรือตลาดหลักทรัพย์ MAI ที่มีปัจจัยพื้นฐานดี และมีแนวโน้มการเจริญเติบโตทางธุรกิจ โดยเป็นไปในลักษณะที่ส่งผลให้กองทุนมี Net Exposure ในตราสารทุนโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชี ไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน กองทุนนี้เป็นกองทุนรวมตราสารแห่งทุน ระดับความเสี่ยง 6 ค่ะ อายุโครงการไม่กำหนด ดัชนีชี้วัด ดัชนีผลตอบแทนรวม S Set Index กองทุนนี้ไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลค่ะ ท่านสามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.มูลค่าขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรกและครั้งถัดไป 1,000 บาท ระยะเวลาการรับเงินค่าขายคืน T+3 ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุน 2.2465% ต่อปีของ NAV ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วย ปัจจุบันยกเว้น โดยจะเรียกเก็บเฉพาะการสับเปลี่ยนออกไปยังกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพภายใต้การจัดการของบลจ.อื่น โดยเรียกเก็บจริง 200 บาทต่อรายการ ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่มีผลกระทบต่อกองทุน ความเสี่ยงตลาด ความเสี่ยงธุรกิจ ความเสี่ยงจากสภาพคล่อง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ความเสี่ยง ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนในกองทุนรวม ก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ กองทุนเปิดทาลิส Mid Small Cap หุ้นทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ มีกำหนดเปิดเสนอขายครั้งแรก ระหว่างวันที่ 22 ถึง 29 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ลงทุนในกองทุนประเภท RMF และ SSF ของบลจ.ทาลิส ระหว่างวันที่ 4 มกราคม 2564 ถึง 31 มกราคม 2565 ยอดเงินลงทุนทุกๆ 25,000 บาท ท่านจะได้รับหน่วยลงทุนกองทุนเปิดทาลิสตลาดเงินมูลค่า 50 บาทค่ะ ผู้ลงทุนสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์ผ่าน e-Account Opening บนเว็บไซต์บลจ.ทาลิสหรือผู้สนับสนุนการขายและรับซื้อคืนหน่วยลงทุนทั้ง 22 แห่ง ทั้งนี้ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดและขอข้อมูลกองทุนเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ทาลิส โทร 02 015 0222 หรือ www.talisam.co.th ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ